เป๊ปซี่ไป1สแกนสปอนเซอร์ ไป1รายการ นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สแกนขายนะครับก็สามารถ touch หน้าจอได้เลยอย่างเช่นว่าผมขายเป๊ปซี่เพิ่มอีก1นะครับเป็น2ขึ้นมาแบบนี้เลยอย่างนั้นผมกดชำระเงิน นะครับแล้วก็สามารถเลือกแบงค์ได้เลยนะครับผมเลือกเป็นรับเงินมา100 บาท นะครับลิ้นชักก็จะเด้งนะครับผมจากนั้นเนี่ยสามารถกดพิมพ์ใบเสร็จได้เลย สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีชุดอุปกรณ์พร้อมโปรแกรม POS มาแนะนำนะครับใช้งานง่ายตอบโจทย์ในฟังก์ชันการทำงานของร้านค้าทั่วไปนะครับและที่สำคัญเลยคือราคาประหยัดสามารถจับต้องได้ครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์กันนะครับว่าในชุดอุปกรณ์เนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับตัวแรกเลยก็จะเป็น Tablet พร้อมขาตั้งนะครับตัวที่2ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บเงินนะครับก็จะเป็น4ช่องแบงค์8ช่องเหรียญนะครับตัวที่3ก็จะเป็นเครื่องพิมพ์ใบเสร็จ 58 mm นะครับแบบ auto cut เลยก่อนชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นปืนยิงบาร์โค้ดแบบไร้สายนะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทำงานของโปรแกรมกันครับว่าชุดอุปกรณ์เนี่ยทำงานกับโปรแกรมแบบไหนบ้างเราไปดูกันเลยครับภายในชุดอุปกรณ์นะครับก็จะมีโปรแกรม POS แถมเข้าไปให้ด้วยนะครับเดี๋ยวในส่วนของโปรแกรมเนี่ยเดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้งานกับโปรแกรมแล้วเป็นลักษณะอย่างไรครับผมเดี๋ยวผมจะจำลองการขายสินค้าด้วยกัน3อย่างนะครับจะมี1 2 3 ชิ้นนี้นะครับอันดับแรกเลยเรามาดูที่หน้าจอการขายนะครับจะสังเกตเห็นว่าเห็นสินค้าที่ชื่อว่าโค้กโคคาโคล่า Original ไหมครับข้างบนสุดเลยมีในสต็อกอยู่100นะครับคราวนี้เลื่อนลงมาข้างล่างเห็นไหมฮะมีสปอนเซอร์100 เป๊ปซี่100นะครับอันนี้คือก่อนทำการขายเดี๋ยวผมจะเปิดกะให้ดูนะครับ ไปที่ ยอดขาย นะครับทำการกดเปิดกะ นะครับลิ้นชักก็จะเด้งออกมานะครับแล้วก็สามารถใส่เงินเข้าไปในลิ้นชักได้เลยเป็นเงินสดนะครับไว้เป็นเงินทอนผมก็จะใส่เข้าไป 1,000 บาท 1,000 บาทแบบนี้นะครับจากนั้นผมกดเปิดกะได้เลย ก็จะเห็นเป็นหน้าจอขายแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการใช้ตัวสแกนนะครับตัวนี้ นะครับมาสแกนสินค้าจะสังเกตเห็นว่าเห็นไหมครับจะมีโค้กรายการสินค้าเด้งขึ้นมาขวามือนะครับสแกนไป1นะครับ แล้วก็สแกนเป๊ปซี่ไป1สแกนสปอนเซอร์ ไป1รายการ นะครับ หรือว่าถ้าเราไม่สแกนขายนะครับก็สามารถ touch หน้าจอได้เลยอย่างเช่นว่าผมขายเป๊ปซี่เพิ่มอีก1นะครับเป็น2ขึ้นมาแบบนี้เลยอย่างนั้นผมกดชำระเงิน นะครับแล้วก็สามารถเลือกแบงค์ได้เลยนะครับผมเลือกเป็นรับเงินมา100 บาท นะครับลิ้นชักก็จะเด้งนะครับผมจากนั้นเนี่ยสามารถกดพิมพ์ใบเสร็จได้เลย ของโปรแกรมผมไปที่ปุ่มเมนูข้างบน จากนั้นไปที่คำว่ากะ นะครับก็จะมีรายงานปิดกะผมกดปิดกะ แล้วก็ใส่ยอดเงินในลิ้นชักเข้าไปนะครับเห็นไหมฮะลิ้นชักเด้งออกมาจากนั้นก็กดปิดกะได้เลย เมื่อกดปิดกะใบปิดกะก็จะออกมานะครับแบบนี้เลย คราวนี้มาดูในสต็อกกันนะครับรายการสินค้า ข้อมูลสินค้าเห็นไหมครับโค้กก็จะถูกตัดไป1นะครับแล้วก็เป๊ปซี่ต้องถูกตัดไป3นะครับแล้วก็สปอนเซอร์ตัดไป1นะครับสต็อกถูกต้องโอเคครับวิธีการใช้งานนะครับกับชุดอุปกรณ์ต่างๆพร้อมโปรแกรมเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากรับชมชุดอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับมีอุปกรณ์เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานโปรแกรมได้แล้วนะครับผมและที่สำคัญเลยคือราคาประหยัดนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับหรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02-1147498 ต่อ 1 นะครับ